เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอันนี้ขั้นตอนได้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้ไปทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้ไปพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามไปกันนะครับว่า smm.com แบบนี้นะผมก็ได้พิมพ์ค้นหาตามไปเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะได้บริเวณเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเมื่อกับเราได้กดเข้ามาเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีนะถ้ากดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะผมจะไปเป็นสมาชิกก็เราได้กดสมัครไปได้เลยนะผม แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมมีหน้าต่างการสมัครครับจะมีได้กดชื่อกดมีกดรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเนาะตอนนี้แค่การเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วจะลงชื่อใช้งานนะผมก็ได้ประกอบลงชื่อใช้งานได้ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะก็กดกันไปได้เลย แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็เรากดกลับมาได้เลยนะผมจะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมาแล้วก็หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราทีเราก็เลือกบทฟูเชลแล้วในหน้าต่างเว็บไซต์หลังจากที่เราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นั้นเป็นอย่างนี้เลยเนาะได้เป็นหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มไว้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเพียงในส่วนตัวด้านนี้ครับเราสามารถได้รับทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเพียงเราจะเติมเงินเพื่อมาทำการเราก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตัวมีกันได้ที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่การเติมเงินนะผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมไปกับเราสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะและในส่วนของการเติมเงินก็ได้มีช่องทางกับเราสามารถได้กดชี้เข้าไปในส่วนช่องทางกันได้นะผมก็จะขึ้นช่องทางในการเติมเงินให้กับเราสามารถโดยที่สามารถที่จะเลือกเติมเงินได้ด้วยนะผมจะแบบนี้เลยเนาะแต่มีช่องทางการเติมเงินทั้งหมด4ช่องทางแบบนี้เลยนะผมไปกับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะแต่มีทั้งสแกน QR Code ทั้ง TrueMoney Wallet ทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมในส่วนของการเติมเงินเนาะอ่ะหรือว่าพอเราเติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วนะครับผมให้เรากดกลับมาแล้วได้เลยผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีเนี่ยผมได้กดหมู่บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะเรากดกลับไปเลยผมที่หมวดหมู่ ผมมาก็เล่นพอเรามากดกันแล้วที่หมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ก็เป็นแบบนี้เนาะให้เรามาเล่นกันได้เลยผมเมื่อกี้เพิ่มยอดวิวคลิป TikTok เรากดกันไปอ่ะแล้วพอเริ่มไปได้แล้วที่หมวดหมู่ของนี้นะผมเราก็เริ่มบริการกันต่อเลยเนาะผมจะได้เป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมกดไปแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมวดหมู่หรือบริการแบบนี้แล้วก็เรากดกลับมานะผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเนาะผมก็ได้เป็นคลิปนี้เลยเนาะแล้วคัดลอกลิงก์มานะผม แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เราไปมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็เราใช้จำนวนทั้งกระเพิ่มมาได้เลยนะผม แล้วพอได้ใส่ตรงนี้จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วหัวสั่งซื้อของเราจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะหัวได้รับสั่งซื้อคุณได้แบบนี้เนาะถ้าที่ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเนาะอ่ะก็ตามนี้เลยปีว่าใครได้ผมได้สั่งซื้อไปแล้วอยากจะดูว่าเรื่องสถานะว่าเป็นยังไงแล้วผมจะการส่งซื้อเนาะก็เราได้สามารถที่กดเข้ามาที่ตัวลิงก์ได้ของที่เขาว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ อ่ะและก็พอเราเรื่องมากันแล้วที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่กับเราสามารถได้กดคลิกเข้ามาแล้วก็ดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้หลังจากการทำงานเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำกันไปสักครู่นี้จะทำเว็บไซต์เขาก็มีการได้บอกเรามาผมว่าเราดำเนินการเนาะแบบนี้แค่เราไปก่อนสักครู่เลยนะผมไปตั้งใจเราในนี้เลยมากมายแล้วก็เราก็ไปก่อนได้เลยหรือว่าใครที่เข้ามาเรากันอยู่แล้วหรือว่ากำลังทำการอะไรอยู่แล้วเกิดอยากสนใจบริการอะไรบริการเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะลองบริการบริการเสริมเพิ่มเติมเนาะก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ถ้าผมที่เขาว่าบริการทั้งหมดเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันได้บริการทั้งหมดนะทางบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมได้กับเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วว่าดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้ของดีมากมายเป็นแบบนี้เลยเนาะหากเราได้กดเข้ามากันแล้วที่มีหมวดหมู่บริการอะไรแบบนี้กับเราสามารถที่กดคลิกเข้ามาแล้วเรามาดูกันได้ของเยอะแยะมากมายเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการเป็นสักครู่ที่จะทำเว็บไซต์แล้วผมเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะนี่เลย อยู่ว่าใครทำในระหว่างที่นี้เนาะที่กำลังดูเรียนอยู่แบบนี้เลยว่าทำการอะไรอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานที่การสั่งซื้ออะไรไปแล้วผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะใครถ้าผมที่เกิดปัญหาแล้วอยากจะแจ้งปัญหานะผมเราจะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เราผมจะคำว่าตั๋วเนาะพอได้กดเข้ามากันได้ที่คำว่าตั๋วแล้วผมได้ส่งตั๋วหน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเหมือนกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบง่ายๆเลยเนาะแค่กดคลิกเข้ามากันได้ที่คำว่าตั๋วนะผมแล้วก็ให้เรามาพิมพ์ค้นหาและให้เรามาพิมพ์หัวข้อแล้วก็ข้อความอะไรตรงนี้ไปแล้วผมเอาเพียงแค่ไม่เสร็จแล้วต้องหัวข้อและข้อความแล้วเรากดส่งตั๋วไปผมจะดีง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนเรารู้จักไอ้เข้าไปใช้ในเว็บไซต์เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่แนะนำนะครับผมเป็นการแจ้งปัญหากันนะแบบง่ายแล้วผมจะคดีจะแนะนำเพื่อนเลยไม่ใช่ ผมติดแนะนำบ่อยแล้วผมก็ได้เป็นการแจ้งปัญหาแบบง่ายๆกันเลยแล้วผมก็เพื่อแบบนี้เลยเนาะใครเจอปัญหานะผมก็มาแจ้งปัญหาในส่วนตรงตั๋วได้แบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะแล้วสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วไม่เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยนะผมจะแนะนำเพื่อนแบบไม่ต้องหลงผิดแบบผมนะผมก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนก็ได้แบบจริงๆนะผมเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะครับผมแล้วดีก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนแบบจริงๆนะผมไม่ได้พูดผิดเลยเนาะ ไอการแนะนำเพื่อนก็จะง่ายๆเลยแล้วผมเพียงแค่เรากดเข้ามาที่ตรงการแนะนำเพื่อนนะผมแล้วก็มาคัดลอกเลยที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนเขารู้จักเรานะผมมีเขาได้เข้ามาในรีวิวเว็บไซต์เราเพื่อทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆนะเว็บไซต์นะผมแต่ดีง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนเราเขารู้จักเราเคยเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะอ่ะก็ตามนี้เลย เพิ่มเรื่องเกี่ยวอะไรแล้วผมเผื่อผมพูดอะไรผิดไปแบบนี้มากไปแล้วผมก็ลองกลับมาดูที่ยอดวิวคลิปที่ต่อกันดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะก็ลองกลับมาดูหน้าจอดูนะผมโอ้พูดผิดบ่อยมากเลยผมต้องขอโทษด้วยเนาะอ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมเราจะเริ่มการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดวิวของคลิป TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากับไปเที่ยวเราแบบนี้แล้วนะผมก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นมาจะ7แบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ง่ายไปตอนนี้เลยนะผมจากขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจอยากจะเข้ามาทำการนะผมหรือจะเข้ามาทำตามผมจะไปลิงก์เว็บไซต์มาให้แล้วผมไปทันได้กดเข้ามาแล้วว่าทำการตามผมไปได้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครได้เข้ามาทำการอะไรต่างๆตามผมกันมาแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมในการใช้การแล้วมีปัญหาเนาะไม่อยากเพิ่งที่จะโวยวายนะผมในเว็บไซต์ก็มีอะไรแจ้งปัญหาจากแอดมินได้นะผมตามที่ผมได้สอนไปก็ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยเนาะหากว่าเข้าไปใช้การแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงเนาะอ่ะแล้วก็ตามนี้เลยนะผมในส่วนคลิปวิดีโอวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปแบบเมื่อกี้ผมก็ต้องขอโทษกันด้วยแล้วผมไปหลงดูแนะนำเพื่อนบ่อยมากเลยแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะอ่ะในส่วนคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วต้องขอบคุณเรื่องที่รับชมถึงตอนนี้นะก็ขอบคุณนะครับ